สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายเบสิคนะคะ สามารถทำกระเป๋าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สีของริบบิ้นหรือริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแหนบ มีเหรียญ มีกรรไกรนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์สองค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสองสีแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ จะเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เหรียญก่อนก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ด้านล่างค่ะ พับขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ สอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ สอดให้ครบนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ สอดเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย เส้นด้านล่างก็ สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำตรงนี้นะคะ ทำมุมตรงนี้ค่ะ ทั้งสี่มุมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ จะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็ จะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่สามแล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดนะคะ ตรงนี้เราก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย ดึงหลวมไว้ก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นสีขาวนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นเราก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงค่ะ ดึงให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำ กลีบด้านในกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นสีขาวนะคะ เราจะจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้เลย เริ่มทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้น มาทางขวามือค่ะ แบบนี้เลยนะคะ พับมาแบบนี้ ให้มาอยู่ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเส้นสีชมพูนะคะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เราจะมาสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราจะได้ กลีบลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ ให้มาอยู่ด้านหลังของเส้นสีขาวแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ จะมาสอดด้าน ล่างของเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ค่ะ จะอยู่ในนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา เราจะมาสอดใต้เส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ ช่องสีขาวตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ เราจะสอดด้านในของเส้น สีชมพูนะคะ จะอยู่ด้านล่างของเส้นสีขาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ สอด เขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะสอดด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นเขาก็ จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยสอดนะคะ ริบบิ้นมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็จะนำเหรียญมาวางแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เทปใสติดเหรียญด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เส้นยาวนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสีชมพูด้านบนนะคะ เส้นสีขาวด้านล่างนะคะ เส้นสีชมพูด้านล่างสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ติดตรงนี้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ ติดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบ ง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ